ดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันเสาร์และตำนานของ พระเสาร์ ตำนานพระเสาร์ ความเป็นมาของพระเสาร์ พระเสาร์ เรื่องราวของพระเสาร์ก็ขอเอาด้านความรู้วิทยาศาสตร์สาขาดาราศาสตร์กันสักนิดนะพระเสาร์เซเทิร์นเป็นดาวพระเคราะห์ขนาดใหญ่รองจากดาวพฤหัสบดีมีวงแหวนล้อมรอบกาลิเลโอพบตั้งแต่พุทธศักราช สองหนึ่งห้าสาม และเมื่อพุทธศักราช สองหนึ่งเก้าเก้า ฮุยเจน ไฮเกนส์ นักดาราศาสตร์ชาวฮอลันดาจึงได้พบวงแหวนรอบดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดหก ห้าศูนย์ศูนย์ ไมล์ใหญ่กว่าโลกมากอาจบรรจุโลกได้ถึง แปดศูนย์ศูนย์ โลกแต่ความแน่นทึบมีเพียงหนึ่งในของโลกจึงหนักเพียง เก้าสิบห้า เท่าของโลกความดึงดูดก็มีน้อยคือมีมากกว่าโลกเพียงหนึ่งในสองเท่านั้นดาวพระเสาร์โคจรห่างจากพร พระอาทิตย์เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบสี่ หน่วยดาราศาสตร์ห่างที่สุดราว เก้าสามหก สามแปดแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไมล์ทางโคจรเป็นรูปไข่รีโคจรด้วยความเร็ว หก ไมล์ต่อวินาทีโคจรรอบดวงอาทิตย์นานถึง สองเก้าสี่หก ปีแต่หมุนรอบตัวเองเร็วใช้เวลาราว สิบ ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีเท่านั้นดาวพระเสาร์อยู่ห่างจากโลกที่สุดราว หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เก้าหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไมล์และใกล้ที่สุดราว เจ็ดสี่สอง หกสี่สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไมล์ ก็เอาเรื่องนี้มาเจิมกันเพียงเท่านี้ละครับ เรื่องกำเนิดพระเสาร์ก็ดูๆจะยุ่งยุ่งชวนให้ปวดหมองอีกนั่นแหละครับ ในทางโหราศาสตร์ว่าพระอิศวรทรงสร้างพระเสาร์จากเสือหนึ่งศูนย์ ตัว ในหนังสือเฉลิมไตรภพกล่าวไว้ดังนี้ แล้วนำพยัคฆ์ยิ่งยงสิบตัวประสงค์ ถวายพระองค์ทรงญาณ พร้อมเสด็จเสด็จพินิหารเพ่งเนตรเสนาพาน พยัคฆ์เป็นผงคลี ผ้าทิพย์สีเขียวแก่สี่ห่อผงธุลี คลุกคลีระคนปนกัน สวดมนต์ประนามทิพย์วันรดลงเร็วพลัน ห่อนั้นก็เป็นเทพา ทรงเครื่องรุ่งเรืองรจนาเขียวทั้งกายา นามว่าพระเสาเสารี บางตำนานก็ว่าพระเสาร์เป็นโอรสของพรพลรามกับนางเรวดีและก็บางตำนานอีกนั่นแหละว่าพระเสาร์เป็นโอรสของพระอาทิตย์องค์ที่เป็นพระสุริยาทิตย์กับนางฉายาเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกหน่อยก็ไม่หน่อยละมากเหมือนกันแหละและมีเรื่องอยู่ในวิษณุปุราณะเชียวนะเรื่องของเรื่องก็คือพระสุริยาทิตย์หรือพระอาทิตย์นี่แหละมีฉายาสององค์คือสัญญาฉายาสุวรรณีสวาดีมหาวิรยาแต่พระอาทิตย์รักนางสัญญามากที่สุดแน่เทวดาก็ยังมีลำเอียงด้วยแฮอันว่านางสัญญาหรือสรัญญาหรือสังคณาก็องค์เดียวกันนะเนี่ยเป็นบุตรีของพระวิสุ กรรมเมื่อได้กับพระสุริยาทิตย์และอยู่ด้วยกันหลายปีดีดักจนมีลูกถึงองค์ในว่าตอนแรกๆก็ทนความร้อนของพระอาทิตย์ได้นานเข้าชักทนไม่ไหวที่ทนอยู่จนได้ลูกถึงองค์นั่นในว่าอยู่ทนแล้วนะเนี่ยเห็นจะทนอยู่ต่อไปไม่ไหวก็เล่นอุบายโดยเธอหลบเสียหลบไปไหนล่ะก็คอยอ่านตอนว่าด้วยเรื่องพระอาทิตย์เธอส่วนตัวปลอมเธอก็ให้นางฉายาเป็นแทน พระสุริยาทิตย์ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นการย้อมแมวกันและก็อยู่ด้วยกันหลายปีจนนางฉายาได้โอรสคือพระเสาร์นี่แหละเรื่องพระเสาร์เป็นโอรสของพระสุริยาทิตย์กับนางฉายาก็เป็นอย่างที่ว่านี่แหละแต่ต่อมาความจริงก็ถูกเปิดสิครับเรื่องอย่างนี้ปิดกันไม่ได้หรอก แต่ในเรื่องน่ะความจริงที่ถูกเปิดออกจะเป็นเรื่องประหลาดไม่เหมือนมนุษย์หรอกอ้อเป็นเรื่องเทวดานี่ลืมไปเรื่องก็มีว่าวันหนึ่งนางฉายามีความโกรธพระยมพระยมนี่เป็นโอรสของนางสัญญาหรือสรัญญากับพระสุริยาทิตย์ นางฉายาก็แช่งฉับเข้าให้ผลก็เป็นไปตามที่แช่งตรงนี้และเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องคือผิดธรรมเนียมเทวดาเพราะตามธรรมดาคำแช่งของมารดาจะไม่ยังผลต่อบุตรแต่นี่มีผลพระสุริยาทิตย์ก็ใช้วิชาตรกวิทยาได้ว่านางยานี่ต้องไม่ใช่แม่ของพระยมถึงได้แช่งแล้วได้ผลเมื่อไม่ใช่แม่ของพระยมต้องไม่ใช่นางสรัญญาเมื่อไม่ใช่นางสรัญญาก็ต้องเป็นตัวปลอดจับความจริงกันได้ด้วยวิธีการนี้ครับ เรื่องกำเนิดพระเสาร์มีเรื่องแปลกออกไปอีกในตำรับสันสกฤตเรื่องปาราสรโหราศาสตร์และศาสติศาสตร์น่ากล่าวว่าพระเสาร์เกิดที่เมืองเสาราชอยู่ในวรรณสูทรรูปร่างดำเป็นนินผอมสูงแต่คงไม่ใช่ดาร์กอนแอนซัมหรอกเพราะในตาจะเป็นน้ำผึ้งแต่ฟันใหญ่ผมเหมือนขนลาและมีฐานะเป็นเพียงคนใช้ถึงงกระนั้นก็มีอาวุธประจำตัวคือมีสุนและธนูมีหานะเป็นนกแร้งแต่บางที่ก็ว่าเป็นกาที่ร้ายไปกว่านะนอนในตำรับที่ว่านี่แหละยังเหมาเอาว่าพระเสาร์เป็นกระเทยเข้าไปอีกคือเป็นนปุงศกลึงผมออกประหลาดใจแท้กระเทยนี่มีแล้วแต่ครับ งอกระโน้นหรือ พระเสาร์นี้ถือกันว่าเป็นเทพเจ้ากสิกรรมและอารยธรรมทั้งมีหน้าที่ดูแลรักษาฤดูวสันต์คือฤดูใบไม้ผลิ ส่วนนามแฝงของพระเสาร์มีดังนี้ครับ ครูโลดมีในตาดุ ปังคุมีขาพิการ นินวาอาภรณ์สีดำ สัปตานจิตมีเปลวเป็นรัศมีเจ็ดแฉกสนิย่อมมีปกติช้าสเนสจรไปไหนช้า นันทะเงื่องหงอย เรื่องพระเสาขาขยเยดไปไหนช้าเงื่องหงอยนั่นในที่จริงผมก็ได้เล่าไว้ในเรื่องพระคเนศแล้ว และจะฉายซ้ำชนิดสั้นอีกครั้งคือพระอุมามเหสีพระอิศวรมีโอรสบรรดาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็ไปแสดงความชื่นชมมีแต่พระเสาไม่ยอมมองพระกุมารครั้นพระอุมาตรัสถามพระเสาก็เล่าความจริงว่าตนถูกเมียแช่งไม่ให้มองใครถ้ามองใครผู้นั้นจะพินาศสาเหตุเพราะมีโกรธที่ตน เข้าฌานเพลินจนไม่รู้ว่ามีบ่นเรื่องอะไรพระอุมาก็ขืน ให้ดูพระเสากลืนไม่เข้าข่ายไม่ออกจำใจดูผลพระกุมารเลยหัวขาดพระนารายณ์ต้องทรงครุฑไปยังลำน้ำบุปพัดตัดศีรษะช้างมาต่อให้กุมารพระอุมาเลยสักให้พระเสาคาเปครับ อ้อพระเสาไม่ค่อยจะกินเส้นกับพระอังคารนักถึงแม้จะเป็นดาวพระเคราะห์ด้วยกันก็เถอะ ทั้งนี้เพราะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแต่ปางก่อนคือมีเรื่องเรื่องเล่าว่าเมื่อครั้งพระเสาถือกำเนิดเป็นงูพระอังคารถืออกำเนิดเป็นหมองูหมองูก็จับงูไปทรมานให้คนดูเล่นงูก็เจ็บและแค้นและครับอีกเรื่องหนึ่งพระเสาไปเกิดเป็นต้นตะเคียนพระอังคารไปเกิดเป็นคนมีนามว่าพระยาปริศาสในขณะที่พระยาปริศาสไปล่าสัตว์เผลอสะดุดตอตะเคียนเข้าเสี้ยนตามที่เท้าด้วยความเจ็บปวดก็เลยโมโหตอตะเคียนนี่และผลในเวรแต่ปางก่อนและพระอังคารกับพระเสาจึงปีนเกลียวกัน ในรามเกียรติ์นะพระเสาลงมาเกิดเป็นทหารของพระรามด้วยนะคือเป็นลิงชื่อนินพานรหรือวิมล รูปร่างของพระเสานั้นเขียนเป็นมนุษย์รูปร่างแข็งแรงมีรัตนมณีนินเป็นอาภรณ์อย่างเทวดาสีกายดำมือถือสุน และธนูมีในตาดุขาพิการบนเศียรทำเป็นรัศมีแฉก และทรงเสือเป็นพาหนะ ก็เป็นอันจบเรื่องพระเสาครับทีนี้ผมก็ต้องต่อเติมเรื่องอื่นอีกนั่นแหละคราวโน้นผมเพิ่มเรื่องวรรณะต่างๆไว้คราวนี้ผมเพิ่มเรื่องพราหมณ์อย่างเดียว โดยที่ขอคัดจากอภิธานสกุลตลาพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกเลยมีดังนี้ครับ พราหมณ์เป็นชนชาติหรือวรรณะที่หนึ่งตระกูลนักบวชแต่ไม่จำเป็นจะต้องบวชทุกคน มานวธรรมศาสตร์จัดพราหมณ์เป็นชั้นอาสม คือ หนึ่ง พรหมจารีนักเรียนมีหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติและศึกษาพระเวทในสำนักคณาจารย์คนใดคนหนึ่งเทียบกับทางพุทธศาสตร์คือสามเณรและนูกะ คฤหัสบดีผู้ครองบ้านมีภรรยาและครอบครัวเป็นหัวหน้าในบ้านอ่านและสอนพระเวททำการบูชาเองหรือช่วยผู้อื่นกระทำชยกรรมให้ทานและรับทักษิณ วานปรัดผู้อยู่ป่าและเคหสถานและครอบครัวเข้าป่าเพื่อทรมานตนมักน้อยในอาหารและเครื่องนุ่งห่มกระทำทุกขกิริยาต่างๆสมาธิและมั่นคงในกิจวัตรพวกดาบส และโยคีอยู่ในจำพวกนี้ สัญญาสีเพียรภิกขาจารเลี้ยงชีพด้วยการขอเขากินและตั้งจิตมุ่งอยู่ตรงพระปรพรหม และนฤพานอีกในหนึ่งเรียกว่าภิกษุแต่คำภิกษุหรือภิกขุในสมัยนี้ใช้เรียกแต่นักบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพื้นพราหมณ์ที่ประพฤติอย่างภิกขุคงเรียกว่าสัญญาสีอย่างเดียว ชาติพราหมณ์มีแบ่งเป็นตระกูลเล็กตระกูลน้อยเป็นอันมากหรือที่จะพรรณนาได้หมดที่นับว่าเป็นตระกูลหรือคณะอันมีชื่อเสียงมากที่สุด คือคณะเหนือกับคณะใต้ดังนี้ ปัญจโคตคณะเหนืออยู่ในแคว้นองคราชมีสอเหล่า คือ หนึ่ง กาญกุกใช้อยู่เมืองกัญญกุก สารสวัตรอยู่ตามริมฝั่งน้ำสัสวดี โคทะ มิถิลา สออุตกล ปัญจสาวิตคณะใต้คือคณะพราหมินมีสอเหล่าคือ หนึ่ง มหาราช ตะเลิงคะ สาวิตหรือทมิน กันนาค สอคูชระ ข้าพเจ้าได้เขียนนามตำบลเป็นภาษาอังกฤษกำกับไว้เพราะเห็นว่าถ้ามิฉะนั้นผู้ศึกษาภูมิศาสตร์ตามตำราฝรั่งจะฉงนจะบ่นว่าไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเช่นเมืองมหาราชเป็นต้น เคยได้ยินแต่ครูเขาเรียกอย่างอังกฤษว่ามาราตาจะให้รู้จักอย่างไรเมื่อมาเห็นเขียนเป็นไทยว่ามหาราช ข้างต้นผมคัดจากอภิธานสกุลตลาครับแต่เห็นมีความต่อเนื่องน่ารู้อีกนิดตรงเรื่องวานปรัดนั่นแหละในหนังสือชุมนุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงสารานุประพันธ์ได้แบ่งย่อยลงไปอีกขอเติมเลยนะครับ หนึ่ง ฤาษีแปลว่าผู้แสวงหมายถึงการแสวงหาโมกขะคือการหลุดพ้นจากสงสารวัฏความเวียนว่ายตายเกิด โยคีแปลว่าผู้บำเพ็ญโยคะคือความเพ่งเล็งในดวงจิตเพื่อประโยชน์ให้อาตมันหรือวิญญาณได้เข้าร่วมอยู่ในปรมาตมันหรือปรพรหมให้เกิดความบริสุทธิ์ใสสะอาดแม้กระทบอารมณ์ใดๆก็ไม่ปรวนแปร ดาบส แปลว่าผู้บำเพ็ญตบะคือการทรมานกายโดยวิธีฝืนปกติแห่งอิริยาบถต่างๆเพื่อหวังผลสำเร็จเป็นผู้วิเศษ เช่นยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลมอยู่นานนับด้วยสิบสิบปีหรือนั่งสมาธิไม่ลุกขึ้นนับด้วยสิบสิบ ปี มุนี แปลว่าผู้สงบได้แก่ผู้บำเพ็ญตบะที่นุ่งห่มสีเหลือง สอสิทธาแปลว่าผู้สำเร็จฌานสมาบัติคือผู้กระทำตบะและโยคะได้ถึงที่สุดแล้ว หก นักพรตแปลว่าผู้บวชและถือพรตพรหมจรรย์ตามลัทธิพราหมณ์ ชฎิลแปลว่าฤาษีผู้มุ่นมวยผมสูงเป็นชฎา ความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ทำให้ผมเขียนเรื่องชุดนี้ได้สบายใจขึ้นครับเพราะไม่ต้องขยายความของเทพ ให้ได้ยาวพอเหมาะกับหน้าอย่าได้ถือเป็นเรื่องกริ้วโกรธเลยครับผู้อ่านบางคนยังเป็นนักเรียนนักศึกษาที่จำใจเรียนวรรณคดีน่าจะพลอยได้รับความรู้ไปอย่างที่ไม่คิดว่ามันคือตำราครับ ตำนานพระเสาร์ พระเสาร์เทพเจ้าแห่งการกสิกรรม สันโดษกระตือรือร้น มานะอดทน พระเสาร์เป็นโอรสของพระอาทิตย์และพระนางสัญญา นิสัยใจร้อนไม่ชอบอ่อนข้อให้ใครตามประสาลูกคนมีอิทธิพลมีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบยุ่งกับชาวบ้านแต่ชอบทำงานที่ได้หน้าถ้าปิดทองหลังพระเทพองค์นี้ขอบายลูกเดียวจะเรียกว่าทรงฉลาดแกมโกงนิดๆก็ได้ พระเสาร์เป็นเทวดาเพราะองค์หนึ่งในคติไทย ที่มากำเนิดเทพพระเสาร์ว่ากันตามความเชื่อบอกว่าพระอิศวรสร้างเทพพระเสาร์ขึ้นจากเสือสิบตัวแต่ก็ยังมีอีกหลายตำนานที่กล่าวถึงกำเนิดพระเสาร์ไว้มากตามตำราปุราณะบอกว่าพระเสาร์เป็นโอรสของพระอาทิตย์กับนางฉายา ความจริงพระอาทิตย์มีฉายาเอกคือนางสัญญาวันหนึ่งนางสัญญาเกิดทนรัศมีความร้อนจากพระอาทิตย์ไม่ไหวได้หนีไปและนั่นเป็นเหตุให้นางฉายามาสวมรอยเทนจนให้กำเนิดพระเสาร์ขึ้นมาวันหนึ่งนางฉายานึกโกรธลูกของนางสัญญาจึงเผลอสาปทำให้พระอาทิตย์ รู้ความจริงว่านางฉายาที่เป็นมารดาของพระเสาร์นั้นเป็นตัวปลอม ในหนังสือกำเนิดเทวดาที่อ่านมาได้บอกเหตุผลไว้ว่าสำหรับเทวดาทั้งหลายนั้นคำสาปของแม่จะไม่เกิดผลกับลูกตอนอเองค่ะพระอาทิตย์จึงรู้ว่านางฉายาปลอมตัวมา พระเสาร์เป็นเทวดาเพราะประเภทบาปเคราะห์ให้ผลในทางรุนแรงนั่นคือผู้ใดเกิดวันเสาร์หรือมีพระเสาร์สถิตร่วมกับลัคนามักมีกิริยาดุดันแข็งแรงกล้าได้กล้าเสียบุคลิกเคร่งขรึม ตำราของศาสนาพราหมณ์บรรยายรูปลักษณ์ของพระเสาร์ไว้ว่าเป็นเพศชายมีรูปร่างสูงโปร่งมีสง่าผิวคล้ำส่วนชาวฮินดูนับถือพระเสาร์เป็นเทพแห่งการทำเกษตรกรรมเป็นเทพประจำฤดูวสันต์ฤดูใบไม้ผลิผู้คนนิยมบูชาเพื่อให้ช่วยมอบความสมบูรณ์ให้แก่พืชผลต่างๆส่วนตำราโหราศาสตร์มีทำนายเรื่องตำแหน่งโคจรของดาวเสาร์ไว้สองทางทางที่หนึ่งคือดาวเสาร์เป็นดาวให้เคราะห์ถ้าส่งอิทธิพลต่อใครก็จะได้รับเรื่องไม่ดีไประยะหนึ่งแต่ขณะเดียวกันถ้าดาวเสาร์โคจรอยู่ในจุดที่ให้ผลดีว่าคนคนนั้นก็จะได้รับแต่เรื่องดีๆไปอีกระยะหนึ่งเช่นกันตามความเชื่อยังบอกต่อไปว่าพระเสาร์นั้นเป็นมิตรกับแค่พระราหูองค์เดียวแต่เป็นศัตรูกับพระอังคา ระ ความเชื่ออื่นๆเกี่ยวกับเทพพระเสาร์มีความเชื่อตามแบบชาวกรีกโบราณบอกไว้ว่าเทพโครนัสเป็นเทพพระเสาร์ของฝั่งตะวันตกพระองค์เคยเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำของเหล่าไททันซึ่งเทพโครนัสได้โค่นอำนาจผู้เป็นบิดาคือเทพยูเรนัสและขึ้นครองบัลลังก์เทนต่อมาก็ถูกเทพซุสผู้เป็นโอรสของตนเองโค่นบัลลังก์ต่อตามคำสาปของพรมารดาที่เคยสาปไว้เมื่อตอนที่โค่นบัลลังก์บิดาตนเองเพราะช่วงที่ขึ้นครองนั้นเป็นยุคทองเทพโครนัสจึงได้รับการบูชาในฐานะเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว ตามนิทานชาติเวรพระเสาร์เป็นมิตรกับพระราหูและเป็นศัตรูกับพระศุกร์หกในโหราศาสตร์ไทยว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ สำหรับพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็คือปางนาคปรก